ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลใส่ชื่อโอซิมเฮนเป็นหนึ่งในเป้าหมายกองหน้าซัมเมอร์นี้วิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าชาวไนจีเรียกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลจับตามองในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ตามรายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ต ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกมาหลายปีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีโดยก่อนหน้านี้คาดว่าเจ้าตัวน่าจะย้ายมาอังกฤษตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วทว่าค่าตัวที่สูงลิ่วของนาโปลีทำให้ดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนาโปลีได้บรรลุข้อตกลงกับโอซิมเฮนในเดือนกันยายน 2024 ด้วยการปล่อยตัวให้กาลาตาสรายยืมใช้งานในฤดูกาล 2024-2025 ภายใต้เงื่อนไขการต่อสัญญาใหม่ที่ระบุค่าฉีกสัญญาลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ หลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงยิงไปถึง 37 ประตูจาก 41 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาดาวยิงวัย 26 ปีจึงตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปโดยลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจ แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะแล้วโดยเพิ่งคว้าตัวเจเรมี่ฟริมปงมารับตำแหน่งแบ็คขวาแทนเทนอเล็กซานเดอร์โนและยังเดินหน้าเจรจาคว้าตัวฟลอเรียนเวียสจากไบเออร์เลเวอร์เซนสกายรายงานว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าโดยมีเป้าหมาย4รายคืออเล็กซานเดอร์อีซักเบนจามินเซตโกฮูโกเอกิติเก้และโอซิเมน อย่างไรก็ดีโอกาสคว้าอีซักแทบเป็นไปไม่ได้เนื่องจากนิวคาสเซิลตั้งค่าตัวไว้สูงถึง150ล้านปอนด์ส่วนเชสโกและเอกิติเก้ก็ต่างมีค่าตัวแตะระดับ 85-92.5 ล้านปอนด์ในขณะที่ค่าฉีกสัญญาของโอซิเมนอยู่ที่ราว 63 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายรายอื่นอย่างเห็นได้ชัดแม้อาจต้องแข่งขันกับทีมอื่นที่ให้ความสนใจเช่นกัน Breaking ไซมอนโจนจากเมลสปอร์ตรายงานว่าข้อเสนอล่าสุดของลิเวอร์พูลยังขาดไป 10 ล้านปอนด์จากราคาที่เลเวอร์เซนตั้งไว้ซึ่งเดิมทีที่เขาต้องการคือ 126 ล้านปอนด์แสดงว่าข้อเสนอล่าสุดคือ 116 ล้านปอนด์ ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของลิเวอร์พูลได้เสนอแพ็กเกจให้กับไซมอนโรฟผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของเลเวอร์เซนโดยเสนอโบนัสตามผลงานที่สามารถทำได้ง่ายเช่นการผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกแต่ทั้งสองสโมสรยังไม่สามารถตกลงเรื่องค่าธรรมเนียมขั้นสุดท้ายได้การเจรจาจะดำเนินต่อไปในวันนี้เพื่อหาจุดกึ่งกลาง ฟาบริซิโอ โรมาโนเชื่อว่าหากหลุยส์ ดิอาซตัดสินใจย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลปลายทางของเขาน่าจะเป็นทีมในซาอุดิอาระเบียมากกว่าที่จะเป็นสโมสรในสเปนชัดเจนว่าดิอาซนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของการเสริมทัพของทีมอัลนาเซอร์เขาเป็นผู้เล่นที่พวกเขาชื่นชอบที่สุดแล้วพวกเขาต้องการตัวเขาอย่างมากและรู้สึกว่าเขาสามารถออกจากลิเวอร์พูลได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แน่นอนว่าบาร์เซโลนาเองก็มีความสนใจในตัวของปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย 28 ปีรายนี้เช่นกันแต่พวกเขาไม่สามารถหรือไม่ได้วางแผนที่จะจ่ายเงินจำนวนมหาศาลให้กับลิเวอร์พูล เพราะฉะนั้นทีมเดียวในเวลานี้ที่สนใจและต้องการเซ็นสัญญากับดิอาซอย่างจริงจังและสามารถที่จะจ่ายเงินก้อนโตตามที่ลิเวอร์พูลต้องการได้นั่นก็คืออัลนาเซอร์ในเวลานี้ ฟอร์เดียน แพทเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายเยอรมันเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำที่มีความสนใจในตัวของคิงลี่โกมองปีกจากบาเยิร์นมิวนิกเช่นกัน ปีกทีมชาติฝรั่งเศสวัย 28 ปีวางแผนที่จะย้ายออกจากทีมเสือใต้แล้วในช่วงซัมเมอร์นี้และบาเยิร์นเองก็ยังอนุญาตให้เขาย้ายทีมด้วยความสัมพันธ์ระหว่างทุกฝ่ายดีมากและโปร่งใสปัจจุบันโกมันให้ความสำคัญกับการย้ายไปซาอุดิอาระเบียโดยมี1ใน4สโมสรชั้นนำเป็นตัวเลือกลิเวอร์พูลได้สอบถามเกี่ยวกับเขาแล้วแต่ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมในตอนนี้ค่าตัวน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 30-40 ล้านยูโรนอกจากนี้สำหรับหน้าร้อนนี้ นิโคโล เชล่าจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสามารถที่จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางมิลอส เคอร์เคสได้แล้วแม้ว่าหงแดงจะยังคงหาข้อสรุปในเรื่องค่าตัวของแบ็กซ้ายวัย 21 ปีรายนี้กับทางบอร์นมัธยังไม่ได้เป็นทางการแต่พวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะยื่นข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการเพื่อให้พิจารณาแล้วในเวลานี้แต่ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงในเงื่อนไขส่วนตัวค่าเหนื่อยกับทางเคอร์เคสได้แล้วผู้เล่นตอบตกลงด้วยวาจาและว่าจะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์และจะเซ็นสัญญาไปจนถึงปี 2030 อีกด้วย แฟนบอลลิเวอร์พูลท่านหนึ่งได้ทำการยื่นเสื้อชุดแข่งของสโมสรลิเวอร์พูลไปให้กับมิลอส เคอร์เคสลงลายเซ็นของเขาในแคมป์ทีมชาติฮังการีที่น่าสนใจเสื้อลิเวอร์พูลตัวนี้ดันมีชื่อของเขาติดอยู่ข้างหลังเสื้ออีกด้วย เดียโลอาสรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดมีความสนใจและต้องการจะเซ็นสัญญากับเฟเดริโก เคียซ่าปีกของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากแหล่งข่าวในสเปนระบุว่าแอตเลติโกมาดริดมีชื่อของเคียซ่าอยู่บนโต๊ะก่อนที่จะมีการพิจารณาในการเสริมทัพของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ปีกชาวอิตาลีวัย 28 ปีถูกมองว่าเป็นโอกาสที่ดีในช่วงย้ายทีมครั้งนี้แต่การย้ายทีมจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคัวกินกอเรียเนื่องจากพวกเขาจะต้องเสริมแนวรุกเพิ่มหากเขาย้ายออกจากทีมไป คริสเตียนฟอกนักข่าวจากบิลสื่อในเยอรมันยืนยันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ทำการถอยออกห่างจากดีลในการคว้าตัวอูโกเอกิเตเก้กองหน้าของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก่อนหน้านี้มีรายงานว่าหงแดงชื่นชอบดาวยิงชาวฝรั่งเศสวัย 22 ปีรายนี้เป็นอย่างมากและพร้อมที่จะทำการแข่งขันเพื่อชิงตัวเขากับทางเชลซีที่เป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจอย่างมากเช่นกัน แต่ล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วว่าลิเวอร์พูลออกจากการแข่งขันเพื่อคว้าตัวเอกิติเก้แล้วและส่วนสาเหตุหลักๆก็คือพวกเขาเชื่อว่าค่าตัวของผู้เล่นนั้นแพงเกินไปเพราะแฟรงก์เฟิร์ตต้องการค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า100ล้านยูโรเลยทีเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้ทาคุมิ มินามิโนะแสดงความยินดีกับวาตารุเอนโดที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้กับสโมสรลิเวอร์พูลผมขอแสดงความยินดีกับแชมป์พรีเมียร์ลีกวาตารุคุงขอให้สนุกกับการร่วมขบวนพาเหรดกับสโมสรลิเวอร์พูลผมเองก็ตั้งตารอที่จะได้ลงเล่นกับคุณในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและขอให้เราผลักดันกันต่อไปทำงานหนักต่อไปและทำเต็มที่กับทีมชาติญี่ปุ่นเช่นกัน CBS Sport กอลาโซรายงานว่าลุยส์ เอนริเก้ยอมรับว่าลิเวอร์พูลคือคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับการเผชิญหน้ากับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงของเขาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้หลังจากที่เอนริเก้พาทีมเปแอสเชคว้าแชมป์ UCL ในฤดูกาลนี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเขาถูกนักข่าวถามว่าทีมไหนที่ทำให้เขาและลูกทีมนั้นพบกับความยากลำบากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ บอกตามตรงมีบางแมตช์ในฤดูกาลนี้ที่ทดสอบเราอย่างมากตัวอย่างเช่นในเกมที่ต้องพบกับทีมอย่างลิเวอร์พูลและนั่นทำให้ทุกอย่างยากขึ้นมากจริงๆในการเผชิญหน้ากับพวกเขาทั้งสองเกมโดยเฉพาะในช่วงเลกที่2ส่วนแอสตันวิลล่าเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่จัดระเบียบได้ดีที่สุดที่เราเจอเช่นกันเปแอสเชพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลในปาร์คเดอะแพรงสำหรับเลกแรกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยสกอร์ 1-0 จากนั้นพวกเขาก็ไปเอาชนะหงแดงได้ที่สนามแอนฟิลด์ด้วยสกอร์ 1-0 เช่นกันและท้ายที่สุดแล้วก็จบลงด้วยการดวลลูกจุดโทษตัดสินและเป็นลูกทีมของเอริเก้ที่มีความแม่นยำมากกว่าเอาชนะจุดโทษไปด้วยสกอร์ 4-1 เลยทีเดียว ร็อบโบร่วมหงอวยพรอำลาบอสติงแอนดรู โรเบิร์ตสันฟูลแบ็กลิเวอร์พูลร่วมกับสโมสรในการส่งข้อความอำลาจอห์นไฮติงกาในโอกาสเข้ารับงานผู้จัดการทีมคนใหม่กับอาแจ็กซ์ไฮติงกาในวัย 41 ฝนเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วในฐานะหนึ่งในทีม backroom ชุดใหม่ของอาร์เนอร์ สล็อตเพราะมีส่วนสำคัญอย่างมากกับความสำเร็จของทีมในฤดูกาลแรกของกุนซือชาวดัตช์ เส้นทางของไฮติงกากับลิเวอร์พูลได้จบลงแล้วเมื่ออดีตกองหลังเอเวอร์ตันตัดสินใจออกจากแอนฟิลด์เพื่อไปเริ่มต้นเส้นทางของตัวเองในฐานะบอสใหญ่กับอาแจ็ก สโมสรได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับการอำลาทีมของไฮติงกาด้วยแถลงการอย่างเป็นทางการ ซึ่งระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลขอยืนยันว่าจอห์นไฮติงกาจะออกจากสโมสรเพื่อเขารับบทบาทเป็นหัวหน้าโค้ชของอาแจ็คโค้ชวัย 41 ปีรายนี้ลาออกจากหงแดงหลังจากทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับอาร์เนอร์ สล็อตเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล ปัจจุบันเขารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของอาแจ็คอดีตสโมสรในบ้านเกิดของเขา จอห์นอำลาพวกเราไปด้วยความรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งต่อบทบาทของเขาในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำปี 2024-2025 ของเรา ขณะที่แอนดรู โรเบิร์ตสันก็ได้ร่วมส่งข้อความอำลาไฮติงกาพร้อมอวยพรให้เขาโชคดีกับบทบาทใหม่ ฟูลแบ็กชาวสกอตได้แชร์ภาพถ่ายของเขาและไฮติงกาในขณะกำลังฉลองแชมป์ร่วมกันในขบวนพาเหรดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พร้อมแคปชั่นว่า ความสำเร็จในฤดูกาลนี้คงไม่เกิดขึ้นหากขาดคุณ ขอให้โชคดีนะตำนาน แฟนดิอาซโพสต์สุดซึ้งคอปวันสัญญาบอกลา เกราปอนเซ่แฟนสาวของหลุยส์ ดิอาซโพสต์ข้อความซึ้งถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องอนาคตของแนวรุกชาวโคลอมเบียที่ไม่แน่นอนดิอาซเพิ่งจบฤดูกาลกับผลงานสุดปังพาหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเป็นซีซั่นที่เจ้าตัวยิงได้มากที่สุดนับตั้งแต่มาอยู่กับทีม โดยทำไป 17 ประตูรวมทุกรายการ 13 ประตูในพรีเมียร์ลีกหลังจากย้ายจากปอร์โต้ในเดือนมกราคม 2022 แต่หลังจบฤดูกาลก็เริ่มมีข่าวว่าดิอาซอาจย้ายออกจากทีม โดยมีทั้งบาร์เซโลนาและอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียที่ตกเป็นข่าวพัวพัน ล่าสุดเกียร่าปอนเซ่ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งมีผู้ติดตามเกือบ 600,000 คน เพื่อขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างสุดซึ้ง ถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลที่น่าทึ่งตั้งแต่วันแรกที่เรามาถึงที่นี่ เราได้สัมผัสถึงความหมายของการเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้จริงๆ เรารู้ว่าสโลแกนของสโมสรคือ You will never walk alone แต่พอได้ฟังพวกคุณร้องมันด้วยความรู้สึกและพลังขนาดนั้น ได้เห็นพวกคุณคอย support กันและกันในทุกช่วงเวลา และมอบความรักแบบไม่มีเงื่อนไข มันยิ่งตอกย้ำว่าที่นี่ไม่มีใครเดินเพียงลำพังจริงๆ แฟนบอลที่นี่ไม่ใช่แค่เชียร์นะ แต่รู้สึกไปกับทีมจริงๆ และสิ่งที่พวกคุณทำให้หลุยและครอบครัวของเรารู้สึกคือสิ่งที่เราจะเก็บไว้ในใจไปตลอด ขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้ความทุ่มเทและที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน การได้เป็นส่วนหนึ่งของแฟนบอลกลุ่มนี้คือเกียรติอย่างยิ่ง ไม่มีข้อสงสัยเลย พวกคุณคือแฟนบอลที่ดีสุดในโลก นี่คือสายสัมพันธ์ที่แท้จริงลึกซึ้งและแข็งแกร่งที่ยืนยันว่าเราจะไม่มีวันเดินเพียงลำพัง ข้อความนี้ถูกโพสต์ไม่นานหลังจากดิอาซเองก็เพิ่งเขียนข้อความยาวเหยียดถึงแฟนบอลเพื่อขอบคุณที่สนับสนุนเขาในฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ